มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดคำพูดคุณปู่ไพวงษ์ถึงอดีตลูกสะใภ้แอฟทักษอรในวันที่สูญเสียคุณพ่อ สำหรับในพิธีสวดพระอภิธรรมคืนสุดท้ายคุณพ่ออนุสรณ์คุณพ่อของแอฟทักษอรที่วัดท่าทองคืนที่ 5 บรรดาเพื่อนพี่น้องคนสนิทและคนในวงการบันเทิง ยังคงเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยคุณพ่อและให้กำลังใจแอฟทักษอรกับครอบครัวจำนวนมากนะคะ อาทิเช่นมาดามแป้ง ชมพู่อารยา และน้องพายุ ตีธนพล เดี่ยวสุริยนต์ หมอโอ๊ค และโอปอ รัศมีแข ขณะที่นนกุลและสงกรานต์ยังคงเดินทางมาร่วมในพิธีเช่นทุกคืนที่ผ่านมาค่ะ รวมไปถึงตระกูลเตชะณรงค์ร่วมฟังสวดพระอภิธรรมคุณพ่อของแอฟทักษอรนะคะ โดยมีทั้งคุณปู่ไพวงษ์ภูผาและน้องสาวทั้งสองคนของสงกรานต์เตชะณรงค์เรียกได้ว่ายกครอบครัวมาส่งกำลังใจให้แอฟทักษอรค่ะ ล่าสุดเปิดคำพูดคุณปู่ไพวงษ์นะคะ โดยโพสต์ถึงแอฟทักษอรและน้องปีใหม่ในวันที่ต้องส่งคุณพ่อครั้งสุดท้าย โดยทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ได้ออกมาโพสต์ภาพของแอฟทักษอรและน้องปีใหม่ในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ลูกสาวช่างเหมือนกับคุณแม่จริงๆ และยังมีปู่ เปิดคำพูดคุณปู่ไพวงษ์ถึงอดีตลูกสะใภ้แอฟทักษอรในวันที่สูญเสียคุณพ่อ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแอฟทักษอรด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ